งานสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมามีขบวนใหญ่มาก แล้วมีคนแซวว่าน้องรูปปั้นเด็กผู้ชายถือปืนฉีดน้ำ หน้าเหมือนน้องธาษิณลูกของอดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร มีคนถามอดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารเป็นคนสั่งทำใช่หรือไม่ อดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารตอบว่าไม่ได้สั่ง มาฟังเสียงอดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
รูปต่อไปนะคะเป็นรูปงานสงกรานต์นะคะที่ มีขบวนใหญ่มากแล้วก็มีคนแซวว่า น้องเด็กผู้ชายถือปืนฉีดน้ำนะคะหน้าเหมือนน้องธาษิณนะคะซึ่งซึ่งเป็นลูกของดิฉันเองนะคะแล้วก็บอกว่า นายกสั่งให้ทำใช่ไหมเปล่านะ ไม่ได้สั่งเห็นวันนั้นเช่นกันนะคะว่าว่าเป็นตัวเจ้าตัวนี้ตาโตมากแล้วก็เออเหมือนธาษิณจริงๆอะตลกดีแล้วก็เออทุกคนก็ไปยืนแล้วก็ขอให้นายกถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูปกับน้องธาษิณอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เหมือนลูกชายนะคะตาโตๆกลมๆแบ๊วๆหน่อยก็รู้สึกว่าน่ารักดีแต่ว่าไม่ได้สั่งทำนะคะบังเอิญเหมือนค่ะ